ไปที่ลุงของเราดีกว่าไหม
วันนี้ลุงมีเคล็ดลับในการอยู่รอดมาให้กัน <laughs> ใช่ครับทำไมหัวเราะอ่ะแหม
เมื่อวานลุงตู่
ค่ะ
ลงใต้
ลงพื้นที่ยะลาปัตตานี
จังหวัดแรกก็คือยะลา
ค่ะ
ต่อด้วยปัตตานี
ตอนบ่ายๆแก่ๆบ่ายๆ
เราจะข้ามช็อตดราม่าว่ากันด้วยเรื่องจับปูจับปูก็แล้วกันนะฮะ
อ้าวเหรอผัดปูไม่พูดถึงใช่ไหมผัดปูจับปู
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา นั่นคือรอบบ่ายเราจะย้อนมารอบเช้า
ค่ะ เอารอบเช้าที่ยะลาดีกว่า
จุดแรก ก็ไปที่อาคารสบต.จังหวัดยะลา
ใช่ค่ะ ค่ะ
ความตอนหนึ่ง ลุงตู่แนะเคล็ดลับ อยู่ให้รอดในชีวิตวันนี้
ค่ะ
ดังนั้นต่อไปนี้ภูมิใจนำเสนอเคล็ดลับอยู่รอดแบบลุงตู่
เชิญค่ะ
ไปแนะชาวบ้านอยู่ให้รอดอย่างไรเชิญครับ
ไปดู เชิญติดตามเชิญค่ะ
แล้วก็ทำไงจะลดรายจ่ายเราได้ไม่ต้องไปซื้อพืชซื้อผักซื้อไข่ซื้ออะไรต่างเอาง่ายๆถ้าทุกครัวเรือนเนี่ยเลี้ยงไข่ทั้งสองตัวเนี่ยอย่าเพิ่งฆ่ามันก่อนนะ ให้มันโตให้มันไข่ก่อนนะ เนี่ยค่อยๆดูแลตัวเองเนี่ยมันจะใช้จ่ายน้อยลง แล้วคุณภาพชีวิตของลูกเราก็ดีขึ้น นะถ้าเราซื้อทุกอย่างเลยมันไม่ได้หรอกอย่างที่ว่ารัชกาลที่9ทรงรับสั่งไว้นะ ความพอเพียงนะ
สรุปนะ
ค่ะ
คลิปนี้เป็นคลิปที่กำลังเป็นไวรัลอยู่ในโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
เคล็ดลับอยู่รอดแบบลุงตู่ 1. เลี้ยงไก่
ค่ะ
2. กินไข่
ค่ะ
3. อยู่ได้
ใช่ค่ะเลี้ยงไก่สัก2ตัวด้วยนะ
โอเค
แล้วอย่าเพิ่มเอาไก่ไปกินนะให้มันออกไข่ก่อนกินไข่ก่อน
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าอยากจะกินผัดปูผงกะหรี่ ผัดปูผงกะหรี่ <laughs> แบบที่ท่านนายกกินเมื่อวานตอนบ่ายๆจะทำไง
จนได้จนได้ ฮะ
เลี้ยงไก่กินไข่
ก็กินปูได้ไงไม่ได้เลี้ยงปูก็ต้องกินไข่กินไก่ไป
ปวดหลัง